ฟนคลับ
เซอร์ไพรส์
อืม
สวัสดีค่ะขอโทษนะคะ พอดีว่ามีคนฝากดอกไม้มาให้คุณมุกอะค่ะ คุณมุกคือใครเหรอคะ
ฝากไว้กับฉันก็ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันให้เขาเอง
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
อิ่มมากแต่ฉันว่าแกน่าจะอิ่มกว่าฉันนะเนี่ย โอ้โห ช่อดอกไม้นี่ใหญ่มากเลยนะ ใครให้จ๊ะแฟนหรือเปล่า
ไม่ใช่แฟน ก็แค่คนคุยอะ
โอ้โหเหรอ แต่ฉันว่ามันก็ไม่แปลกหรอก คนสวยหุ่นดี perfect แบบแกเนี่ย จะมีคนส่งดอกไม้ช่อใหญ่ก็ไม่เห็นจะแปลกเลยเนอะ
เลิกแซวแล้วก็ไปทำงานได้แล้ว
จ้า โอ้ย แซวนิดแซวหน่อยก็ไม่ได้
ขนุน ฉันส่งดอกไม้ไปให้เขาแล้วนะเว้ย แต่เขาก็ไม่มีทีท่าอะไรเลยว่ะ
หึ พี่แน่ใจเหรอว่าพี่ส่งสิ่งที่เขาชอบที่สุดไปแล้วอะ
แล้วจะให้ฉันส่งนายไปหรือไง
ฮะ อะไรนะ
เปล่า ไม่มีอะไร
นี่พี่ ผมว่าพี่นะต้องส่งสิ่งที่เขาต้องการแล้วก็มีคุณค่ามากที่สุด รับรองนะพี่เขาเนี่ยต้องชอบมากแน่ๆเลย
งั้น ฉันก็ต้องส่งสร้อยที่ฉันเพิ่งประมูลมา ฉันเข้าใจแล้วล่ะ ขอบใจมากน้องชาย
<laughs> ผู้ชายที่ตกหลุมรักนี่เป็นอย่างนี้ทุกคนเลยเหรอวะ
อุ๊ย สร้อยใครเนี่ย โอ้ สวยจริงฮะ
เอามานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ สร้อยเส้นนี้มันเป็นของฉัน ถ้าขโมยของฉันไปเหรอเนี่ย
โอ้ ขโมยอะไรคะ มันวางอยู่ที่โต๊ะฉันเองค่ะ
ฉันไม่สนใจ เธอขโมยของฉันไป ถ้าเธอไม่อยากให้เรื่องเนี้ยถึงหูท่านประธานแล้วก็ เธอก็ไปลาออกซะ
นี่คุณแบม ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ทำไมฉันต้องไปลาออกด้วย
เธอจะไม่ยอมทำตามที่ฉันบอกใช่ไหม งั้นฉันจะไม่ออมมือแล้วนะ
คิดจะทำอะไรครับคุณแบม สร้อยเส้นนี้ถูกประมูลมาด้วยราคา 30 ล้านบาทเมื่อไม่กี่เดือนก่อน ซึ่งผมเป็นคนประมูลมาเอง สร้อยเส้นนี้ผมตั้งใจให้คุณมุกที่เป็นแฟนของผม ถ้าคุณไม่เชื่อ ผมมีหลักฐาน และคุณใส่ร้ายเพื่อนร่วมงาน ฉะนั้นผมไล่คุณออก
ออกก็ออก
คุณอาติคะ คุณอาติ ให้ฉันจริงๆเหรอคะ
ใช่ ผมคิดว่าคุณได้รับสร้อยเส้นนี้ไปแล้วซะอีก
โอ้ยแล้วทำไมคุณอาติไม่บอกดีๆล่ะคะเห็นไหมเข้าใจผิดกันหมดแล้วเนี่ย
ก็เราสองคนเป็นแฟนกันไง ผมอยากจะเซอร์ไพรส์คุณ
คือเราสองคนอยู่ในช่วงทดลองเป็นแฟนกันอยู่นะคะ จริงๆแล้วคุณอาติไม่จำเป็นต้องซื้อของมีค่าแบบนี้มาให้ฉันก็ได้ค่ะ คืนค่ะ
คุณยังชอบขนุนอยู่ใช่ไหม
ไม่ได้ชอบแล้วล่ะค่ะ ที่ฉันชอบคุณขนุนเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขาเคยช่วยชีวิตฉันที่ริมแม่น้ำค่ะเมื่อหลายวันก่อนอะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมต่างหากที่เป็นคนช่วยคุณ แต่คุณจำผมไม่ได้ ผมจำคุณได้ตั้งแต่ครั้งแรก
เออคือว่ามันก็มีคุ้นๆบ้างอะนะคุณนะไอ้ช่วงทดลองเป็นแฟนเนี่ยลืมมันไปให้หมดเลยเรามาเริ่มต้นใหม่เป็นแฟนกันจริงๆเลยนะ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 